อ่าวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับอัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับคันนี้ปี สิบสามจุดสิบสี่ นะครับสีแดงนะครับ คันนี้รถบ้านนะครับโดยรวมสวยเลยนะครับคันนี้มาพร้อมท่อแต่งนะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับมีครอบถังคาร์บอนกันลื่นข้างถังนะครับ กันล้มแต่งครบเลยนะครับ มาพร้อมกันสะบัด RCB นะครับคันนี้สีแดงหมดเลยแฮนด์จับโชคอุดหัวโชคนะครับไฟบอกเกียร์นะครับ มีครบนะครับโซ่เต็มนะครับ ไม่หมื่นสามเท่านั้นนะครับไม่แท้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง สตาร์ทง่ายนะครับ รถโดยรวมสวยเลยนะครับเล่มเริ่มเล่มปิดไฟแนนซ์นะครับผมเป็นคนปิดเองของกรุงศรี รอบนิ่งๆไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ รถโดยรวมสวยนะครับคันนี้ราคา เราใจนะครับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับรถสวยเล่มสวยนะครับหน้าสิบแปดสะอาดนะครับ รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์นะครับหรือเพจบิ๊กไบค์อำนาจเจริญนะครับเพจสำรองของผม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ